สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีเรื่องนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหเศร้าสะเทือนใจสำหรับวันนี้นะคะถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของจีนเหมือนกันค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะได้สั่งทีมค้นหาทำการช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วหลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่นะคะทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนค่ะตอนนี้ฆ่าชีวิตแล้วอย่างน้อยนะคะหนึ่งร้อยสิบแปดรายค่ะ
ครับ ครับบอกเหตุเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคมตามเวลาท้องถิ่นนะครับที่มณฑลกานซูครับบริเวณที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตนะครับทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของจีนครับบอกว่าวัดความรุนแรงได้ขนาด
ค่ะ
ห้าจุดเก้า แมกนิจูดนะฮะขณะที่ศูนย์เครือข่ายแผ่นดินไหวในจีนก็วัดได้ถึง หกจุดสอง แมกนิจูดจากความลึก สิบ กิโลเมตรซึ่งถือว่าไม่ลึกเลยนะครับ
ไม่ลึกเลยค่ะ
จากนั้นครับไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็มีการเกิดแผ่นดินไหวครั้งที่สองมีขนาด ห้าจุดห้า แมกนิจูดครับที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ทางตะวันออกที่ติดกับมณฑลกานซูครับส่งผลให้บ้านเรือนและอาคารต่างๆได้รับความเสียหายอย่างหนักครับมีการรายงานครับว่าได้รับบันทึกการเกิดอัลเตอร์ช็อคไว้ทั้งหมด เก้า ครั้งขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็พบศพผู้เสียชีวิตแล้วนะครับอย่างน้อยถึง หนึ่งร้อยสิบแปด รายและก็มีผู้บาดเจ็บถึงประมาณ ห้าร้อย คนทีเดียวครับ
ด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะผู้นำจีนค่ะได้มีคำสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการออกค้นหาและก็บรรเทาทุกข์รวมถึงการดูแลความปลอดภัยของผู้รอดชีวิตด้วยทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยโดยมีการระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะประมาณ สองพันสองร้อย คนค่ะจากหน่วยดับเพลิงประจำจังหวัดและก็ เก้าร้อย คนจากกองนะคะกองพลป่าไม้รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉุกเฉินมืออาชีพ สองร้อยหกสิบ คนเข้าไปยังพื้นที่ภัยพิบัติดังกล่าวค่ะเรียกว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ระดมมาช่วยหมดนะคะตอนนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะท่ามกลางเหตุระทึกนี้ก็ยังมีภาพความน่าประทับใจเล็กๆเกิดขึ้นค่ะในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะเมื่อประธานาธิบดีไฉอิงเหวินของไต้หวันได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจนะคะต่อจีนและก็เสนอว่าจะให้ความช่วยเหลือด้วยทั้งๆที่เรานะคะก็ทราบกันดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเนี่ยคุกรุ่นนะยาวนานมาหลายปีมากแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งนี้ค่ะจีนตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มีแผ่นเปลือกโลกนะคะหลายแผ่นทั้งยูเรเซีย อินเดีย และก็แปซิฟิกที่เคลื่อนเนี่ยมาบรรจบกันจึงมีแนวโน้มว่าจะเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงค่ะแล้วก็ยังได้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งด้วยเป็นพิเศษล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองนะคะก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดหก ค่ะที่มณฑลเสฉวนทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนตอนนั้นนะคะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยไปถึง หกสิบ รายด้วยกันค่ะ
ครับก็ต้องเร่งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของจีนด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
นอกจากเรื่องต้องเจอกับการต้องเข้าขุดแล้วเนี่ยตอนนี้คือจีนก็อากาศหนาวเย็นด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วเราไม่รู้ว่าจะเกิด after shock ตามมาอีกหรือเปล่าขอให้มีผู้รอดชีวิตนะคะแล้วก็เสียใจต่อญาติๆของผู้เสียชีวิตต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ครับ